ทักทายสบายดียามเช้าพี่น้อง อันนี้แม่นบรรยากาศ อยู่เขตเมืองปากซองพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มีพายุเข้าเนาะ แต่ว่าบางเสาร์นี่หมอกก็หลายหลายพี่น้อง หมอกหลายแฮงแต่ว่าตอนนี้ก็บ่มีหมอกแล้วเนาะเราจะออกไปเวียกหน่อยหนึ่งเส้นทางก็ก็ง่ายอยู่เนาะแต่ว่ารถบ่ออกหลาย รถบรรทุกบ่จั่งซี้แล้วหนทางก็สิบ่เพเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่ารถบรรทุกมันออกหลาย และทางก็จะเพแต่ว่าเขาเจ้าเอาหินปูใส่เนาะ เพราะว่าเส้นทางเฮ็ดเขาเฮ็ดก็ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนนี่แหละป้าน้ำลายเด้อพี่น้องเด้อเขาจะไปสอนได้เนาะ โอ้ น้ำลายอีหลีสอนปูสอนปลาฝนตกเนาะ แต่ว่านี่ก็แม่นง่ายเลยเนาะพี่น้องเนาะ ชื่อว่าง่ายสุดๆแล้วทางบ้านเฮา ฝนตกประมาณ สามสี่ มื้อ เพราะว่ารถบรรทุกบ่ค่อยออกมาและทางก็สิบ่เพ ว่าฝนอาจจะบางบางส่วนก็หลายบางส่วนก็น้อยนี่แต่ว่าน้อยเนาะแต่ว่ามีลมพัดแล้วก็หมอกปกคลุมเนาะ ว่าลมแห้งเนาะ ตอนนี้มีใหม่เขาก็ขับสีไวๆนี่พี่น้อง หนาวแห้งเนาะช่วงนี้ แต่ว่าถ้าขี่รถจักรก็อาจจะมื่นแน่ เส้นทางก็อาจบ่ค่อยดีเด้อพี่น้องเด้อ มันเลิกคึกคัก โอ้ มืดมา เพราะว่ามันเป็นคุ้มเป็นลุบเป็นโน่นนี่แหละใครแน่เนาะเพราะว่าเราได้สร้างถนนใหม่ แต่แต่บ้านเฮามาหนทางใหญ่ก็ประมาณสองกิโลเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาเองขับรถช้า บางคนเขาเจ้าขับก็ประมาณสามนาทีเท่านี้แหละ แต่ว่าเราขับแหละประมาณสิบเนาะ เพราะเราขับช้า จนไต่ตาเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ฮอดทางใหญ่แล้ว ປ່ຽนเป็นไฟแสดงตำแหน่ง เฮาฮอดทางใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต้องได้ไต้ไฟเนาะ ປ່ຽນເປັນໄຟຕັ້ງ ເພາະວ່າຖ້າບໍ່ໄຕ້ແລ້ວມັนสิบ่เห็นหุ่งเนาะ มันมืด แต่ว่ารถเฮามันไต้อัตโนมัติแล้วเนาะพี่น้องเนาะ.